เสียงดังเปล่า เอ้ย มึงเสียงดังหรือเปล่า แกะเหี้ยอะไรแล้ว
บ้านหน่อยบ้านหน่อยเฮ้ แม่คนนิ่มหูเลย
โคตรซิ่งโคตรวิ่งเลยพี่
บอกต้องบอกป้องเนี่ยบอกป้องโอ้แม่โคตรฉ่ำเลยสัตว์ รถสีแกงจะไปแรง
หน่อยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยลงไปขายลูกชิ้นไปอย่ามายุ่งกับพวกผม
เฮ้ย เบิ้ลเลยเฮ้ย
ใครมาจับหัวกูวะ
อยากตายหรือไงอยากตาย
งี้ก่อนนั่งงี้ก่อน นั่งงี้ก่อนนั่ง นั่งนี่ นั่งงี้ก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเพียบ เอ้ย เอ้ยมันเลยนะมึงอะ
สะกิดทำเหี้ยอะไรน่ะ
นะ แล้วมันดังรำคาญเขาไหมเนี่ย นะ มันดังรำคาญเขาไหมเสียงดัง